You color my life, you break the line. I'm falling for you. You're stuck in my mind, just all the time. I'm falling for you. And tell, tell me your secrets. I will tell, tell you my secrets. We are different polos, but I like it, but I like it. Why, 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 baby? Do you look so pretty and you smile, my, my, baby? I'm almost breathing. Tell me why, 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 baby? Do you look so pretty and you smile, my, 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 my. Why, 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 baby? Do you look so pretty and you smile, my, my, baby?
ผมเองก็เคยเดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีบ้าง แต่ก็ไม่เคยเข้ามาลึกถึงอำเภอสังขละบุรีนี้เลย ถ้าเอ่ยชื่อถึงอำเภอนี้ สิ่งหนึ่งที่นึกถึงเป็นอันดับแรกก็คือสะพานมอญ หรือสะพานอุตตมานุสรณ์ เป็นสะพานไม้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่ออุตตมะท่านได้สร้างไว้ สะพานมอญหรือว่าสะพานไม้ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับ มีทางเข้ากันอยู่สองฝั่งด้วยกันก็คือ ฝั่งสะพานศรีสุวรรณจะเป็นฝั่งพี่น้องชาวไทยกะเหรี่ยง ส่วนอีกด้านหนึ่งของแม่น้ำซองกะเรียนั้น จะเป็นฝั่งของพี่น้องชาวไทยมอญ อยู่ฝั่งเดียวกับวัดวังวิเวการามใหม่ครับ ถ้าใครต้องการของฝากต้องข้ามมาฝั่งนี้ครับ
สอบถามได้เจ้าจ้าลูก เป็นแบบซอยก็มีแบบนี้ก็มีแล้วก็อันนี้เงินแท้นะคะสร้อยเงินแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือทองคำขาวไม่ใช่เงินนะคะ
อ๋อ นี่คือทองคำขาว อันนี้เป็นหางช้างหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นหางช้างหมดเลย เขาฟอกขาวไว้นะคะ
อ๋อฟอกขาวไว้
ฟอกขาวใช่ฟอกขาว ไม่ไม่เป็นไรนะดูก่อนได้ อันนี้ทับทิมทับทิมก็แท้
อืม
เอาเล็กกว่านี้เลยสิเอาให้เล็กกว่านี้ไหม
อ๋อ ต้องกดเข้าใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่มันบีบเข้าได้บีบเข้าได้
ไหน
ของค่ะ
ในช่วงเวลาที่ผมเดินทางมาถึงนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายแก่ๆมากแล้ว ผู้คนก็เลยดูบางตาไปนิดนึง ก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะเหตุใด ก็เลยได้คำตอบว่ากิจกรรมส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นบนสะพานมอญนี้ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นตอนเช้ากับตอนเย็น เพราะว่าอากาศตอนกลางวันนั้นมันร้อน ผมก็เลยถือโอกาสได้เดินสำรวจรอบๆว่าวิถีชาวบ้านแถวนี้เขาอยู่กินกันยังไง แต่กิจกรรมตอนเช้าที่ทุกคนมาแล้วจะต้องทำก็คือ การใส่บาตรตอนเช้าตามประเพณีชาวไทยมอญ
ถ้าผ้าดีไม่ต้องรีดมันบ่อยรีดครั้งเดียวก็อยู่ไปสี่ห้าปี <laughs> ผ้าดีเนาะ สองชุดพี่จ่ายตังค์เลยไหม มาไม่ทันคืนแต่ตังค์หรือมีปัญหาคืนแต่ตังค์ถ้าไม่ประทับใจ ถ้าประทับใจก็ไม่ต้องให้ทิปนะ
จ่ายตังค์เลยก็ได้เท่าไหร่ครับ
ชุดละเก้าสิบเก้าหน้าตาคร่าวๆแบบนี้ภาพเห็นไหม
อ๋อโอเคโอเค
จ่ายสองร้อยก่อนตังทอนอีกหนึ่งบาททอนนั้นพรุ่งนี้
อ๋อ
พูดช้าเราพูดเร็วมันก็เลยช่วยกัน
จ่ายกับยายได้เลย
ช่วยช่วยกันหนุนๆกัน พูดเร็วแล้วก็ฟังไม่ทัน
การนอนแปลกที่แปลกทางของผมก็ทำให้ผมนอนไม่ค่อยหลับ หลับหลับตื่นตื่นตลอดทั้งคืน เลยถือโอกาสตื่นแต่เช้า มานั่งชงกาแฟนั่งบดกาแฟ ซึ่งดูแล้วน่าจะยุ่งยากไปหน่อย แต่สำหรับคนที่ติดกาแฟอย่างผมแล้ว สิ่งนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติและธรรมดาสำหรับผมไปแล้ว การได้ตื่นแต่เช้าทำให้ผมได้สูดอากาศบริสุทธิ์ในพื้นที่ที่ต่างวัฒนธรรมเช่นนี้ และพร้อมที่จะออกเดินทางไปใส่บาตรตอนเช้าที่สะพานไทยมอญ
ไปไปก่อน เดี๋ยวจะไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันใส่บาตร
โอ้อากาศมันดี อ๋อ ไม่น่าละหน้าหนาวมันถึง
อากาศดีมาก
ใช่
ขนาดเมื่อวานนี้ร้อนๆแต่ตอนเช้ามาบรรยากาศ
อืม
ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อน้ำตาลค่ะ
ภาพที่น่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นในสะพานมอญแห่งนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นกลุ่มเด็กน้อยที่คอยยืนถ่ายรูปคู่กับนักท่องเที่ยว พร้อมกับการแต่งกายแบบชาวไทยมอญ และเป็นไกด์ตัวเล็กที่คอยสอบถามและให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวอยู่เสมอ แล้วก็คิดซะว่าสมทบทุนการศึกษาเด็กและสร้างอาชีพให้ไกด์ตัวน้อย และเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของสะพานมอญแห่งนี้
วันนี้กินกินข้าวเช้าที่
พ่อดูนู่นมันมีประตูด้วย
หืม
มีประตูเหรอเนี่ยเห็นไหม
ไปถ่ายรูปสวยไหม
พี่เขาขับเรือ
ค่ะ
ผ่านตรงนั้น
เขากำลังขี่เรือ หมาตรงวันมันชอบ
ส่งผลเนาะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดาวค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง
เส้นสุดของสะพานไม้นี้นะคะ จะมีความยาวค่ะ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรค่ะ เขาจะเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ สร้างเสร็จเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ ใช้ในงานการก่อสร้าง สอง ปีค่ะ ใช้ชุมชนชาวมอญทั้งหมด สี่ร้อย กว่าคนค่ะ สร้างด้วยไม่ค่าแรงค่ะ สร้างด้วยถวายหลวงพระอุตตมะลูกศรค่ะ ส่วนวัสดุอุปกรณ์หลวงพ่อเป็นคนออกแบบสะพานไม้นี้หมดเลยค่ะ
ที่จะเป็นแม่น้ำสามสายค่ะ สายแรกชื่อแม่น้ำสายทรงกะเลียค่ะ ทรงกะเลียอยู่ใต้สะพานไม้นี้หมดเลยค่ะ สายที่สองแม่น้ำบีคลี่ค่ะ บีคลี่อยู่หลังเจดีย์พุทธยาค่ะ สายที่สามแม่น้ำลันตีลันตีอยู่หลังสัตว์ป่าทะเลส่วนค่ะสามสายนี้ได้ไปจบหน้าวัดกาบทเก่าจมน้ำเขาก็เลยตั้งชื่อแม่น้ำของประสบดีสาวเสียมส้มนู้นหมดเลยค่ะที่นี่จะมีสามเชื้อชาติค่ะมีมอญมีไทยมีกะเหรี่ยงค่ะ ฝั่งมาช่วงเช้าจะมีของตักบาตรค่ะพระมาหกโมงสี่สิบห้าถึงเจ็ดโมง ค่ะ ฝั่งไทยช่วงเสาร์อาทิตย์จะมีถนนคนเดินค่ะ ฝั่งกะเหรี่ยงช่วงวันพฤหัสจะมีตลาดนัดกะเหรี่ยงค่ะ
พี่พี่ได้เจอสวนลังค่ะสีน้ำตาลด้านนู้นจะไม่ใช่รีสอร์ทค่ะจะเป็นจุดชมวิวของเทศบาลค่ะ ช่วงปีใหม่เราพี่มากางเต็นท์นอนฟรีเองได้ค่ะที่นำเต็นท์กหารมาเองค่ะ
สะพานไม้นี้นะคะ เคยรถสิบล้อเคยวิ่งค่ะทำให้เลยสะพานไม้นี้ค่ะเขาก็เลยไปซ่อมสะพานปูนด้านนู้นแทนค่ะสะพานปูนด้านนู้นจะมีความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะสะพานศรีสุวรรณคีรีด้านนี้จะมีความยาวสองร้อยสามสิบสองเมตรค่ะเมื่อก่อนจะมีสะพานเล็กๆหมายความว่าเด็กข้ามหนึ่งบาทค่ะผู้ใหญ่ข้ามสองบาทค่ะแต่เขาได้รื้อออกเขาก็เลยมาซ่อมแซมสะพานไม้นี้แทนค่ะ
พี่เจอสะพานลูกหลงก่อนเชื่อมการไปถึงค่ะตอนนี้เชื่อมการไม่ได้แล้วค่ะ เพราะเรือเรือใหญ่ผ่านจอดมากันยากค่ะเขาก็เลยตัดทิ้งเป็นท่าเรือค่ะ พี่เจอสะพาน ด้านนู้นนะคะจะมีความยาวค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะ ตอนนี้ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะชื่อว่าสะพานดาวค่ะ
ที่นี่จะมีไม้แดงกับไม้สักค่ะ ไม้แดงจะมากกว่าไม้สักค่ะ ต้นเสาจะมีทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย ต้น ค่ะ ไม้แผ่นทั้งหมด สามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แผ่นค่ะ โหมไฟทั้งหมด สี่สิบ ต้นค่ะ
พี่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะถ้าไม่มีพวกหนูสองคนจบอธิบายแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ข้อมูลเดิมของสะพานมอญนั้นมีความยาว สี่ร้อยสี่สิบห้า เมตร ซึ่งเป็นสะพานแบบเก่า ซึ่งในตอนนั้นสองฝั่งแม่น้ำซองกอเรียนั้นยังมีลักษณะที่แคบอยู่ แต่ ในการสร้างใหม่ในปัจจุบันนั้น สะพานมอญมีความยาว แปดร้อยห้าสิบ เมตร เริ่มสร้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และเปิดใช้เปิดให้ใช้งานปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา ผมคงเป็นอีกเหมือนใครหลายๆคนที่บันทึกความทรงจำไว้ในรูปแบบของไฟล์วิดีโอ เพื่อเวลาผ่านไปในวันหนึ่ง ลูกๆโตขึ้นจะได้ย้อนมาดูว่าวันหนึ่งเราเคยมาเที่ยวด้วยกันที่สะพานมอญแห่งนี้ มันเป็นเรื่องดีครับที่พาลูกๆมาดูวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ โดยเฉพาะลูกชายตัวเล็กของผมนั้นมีความแปลกใจอยู่มาก เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
เออ
ทำให้เด็กชายคนหนึ่งได้เรียนรู้ได้มากขึ้นจากการท่องเที่ยวในครั้งนี้
อ๋อ นี่อยู่ปากซอยครับ เออเดี๋ยวเราไปรอข้างล่างก็ได้ลูก
ร้านที่ผมซื้อของใส่บาตรนั้น เจ้าของร้านได้นำกล่าวคำอธิษฐานก่อนใส่บาตรทุกครั้ง ความแตกต่างที่เห็นอยู่ต่อหน้าของการตักบาตรตอนเช้าของพี่น้องชาวมอญนั้น ซึ่งดูแล้วคนส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นนักท่องเที่ยวซะมากกว่า ความแตกต่างที่คงจะมีอยู่แต่เรื่องเสื้อผ้า และวิธีการเท่านั้น แต่จุดประสงค์หลักอันเดียวนั้นก็คือ สืบทอดในพระพุทธศาสนาให้สืบไป แต่นี่คือความแตกต่างที่สวยงามที่หาดูได้แต่ในสะพานมอญนี้เท่านั้น ภาพที่เด็กๆเอาของเทินหัว และแต่งชุดชาวมอญดูน่ารักน่าเอ็นดู ทำให้สะพานแห่งนี้ดูสวยงามและมีสีสัน หลังจากตักบาตรเสร็จในตอนเช้าเสร็จแล้ว เราก็มองหาของกินใส่ท้องกัน สิ่งที่ทุกคนมาแล้วจะต้องลองชิมก็คือ โจ๊กใส่ไข่ของพี่น้องชาวมอญ ซึ่งมองๆไปแล้ว ก็น่าจะมีแต่โจ๊ก และปาท่องโก๋นี่แหละในตอนเช้า
อันนี้ชาเย็นกับโอวัลตินเย็นนะคะ ไม่ได้สั่ง
สั่งครับ
ฮะไม่ได้สั่งหรอ
พอกินข้าวอิ่มแล้ว ถ้าใครอยากจะล่องเรือในตอนที่แดดยังไม่ร้อน ก็ให้ลงมาใต้สะพานมอญนะครับ เขาจะมีชมรมเดินเรือท่องเที่ยวให้บริการอยู่ อัตราค่าโดยสารก็คือการเช่าเหมาลำ ถ้าไปสถานที่แห่งเดียวเขาคิดแค่สามร้อย ถ้าไปสามวัดเขาคิดแค่ห้าร้อย อัตราให้บริการเท่ากันหมดครับ ยังไงก็ลองตกลงกันที่หน้างานดู
ตรงนี้จะเป็นวัดแรกนะครับ ก็คือวัดหลวงพ่ออุตมะเก่าครับ วัดแรกก็จะเป็นหอระฆังเก่าก็คือตรงกลางก็จะเป็นกุฏิหลวงพ่อแล้วข้างหน้าสุดที่เป็นพระโบสถ์
แม่ขยะเต็มเลย
นี่คือที่เดียวครับนี่คือสามนี่คือที่เดียว แต่เป็นวัดเดียววัดเดียวครับ
ครับ
ที่เราจะไปคือไปสามที่พี่
อ๋อ
ผม
อันนี้คือกุฏิ
ใช่ครับ
หลวงปู่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สวยสวยจัง
นี่คือชั้นสองนะครับชั้นข้างล่างยังมีอีกชั้นหนึ่งพี่ตอนนี้ยังไม่โผล่ครับ
อ๋อ ปกติจะโผล่เดือนไหนอะครับ
เมษาพฤษภาของทุกปีอะครับ แต่ตอนนี้คือปีปีที่ผ่านมานี่คือน้ำมันเยอะพี่ แต่ตอนนี้กำลังลดอยู่อะครับ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือชั้นสองนะคะ
ครับ ใช่ครับคราบน้ำดูจากตัวโบสถ์นะครับคราบน้ำของปีที่ผ่านมา
ค่ะ โอ้ น้ำก็ขึ้น เวลาขึ้นสูงก็ขึ้นสูงตรง
ครับบางปีบางปีก็จมโบสถ์เลยอะครับโบสถ์จมมิดเลย
ตรงนู้นเลย ค่ะ
โอ้ยหน้านางจะไม่เจอแม่
น้ำแห้งจริงๆนี่เห็นพื้นดินเลยไหมคะ
น้ำแห้งจริงนี่คือเราจะจอดเรือตรงหอระฆังไว้ท่องเที่ยวเดินตั้งแต่หอระฆังไปถึงตัวโบสถ์เลยครับ
ตรงนั้นคือหอระฆังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้คือโบสถ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พ่อไปไหนแว่นตามา จับไปดีนะปอนน่ะ
เอาล่ะเมียนอันที่อยู่คาเฟ่ตกน้ำไม่เกี่ยวนะทำเองไม่เกี่ยวนะ
ปังปังก็ซื้อให้พ่อสิ
ไม่เอาอ่ะ ไม่มี เสียเงินเลย
ที่ตั้งของวัดวังวิเวการามเก่าในจุดนี้ และเป็นที่ตั้งของอำเภอสังขละบุรีเก่า ได้ถูกน้ำเข้าท่วมจากผลกระทบในการสร้างเขื่อนเขาแหลม
อ๋อ ตรงนี้คือด้านหลัง เรือเข้าได้เทียบได้ไหมพี่
หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สร้างโดยการไฟฟ้าส่วนผลิตหรือกฟผ.ซึ่งได้พูดคุยกับชาวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อันนี้คือชั้นที่ติดพื้นดินเลยใช่ไหมพี่
อะไรนะครับ
อันนี้คือชั้นที่ติดพื้นดินเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับลง ชั้นหนึ่งครับ
เออพ่อจะเข้าไปข้างใน
และจนทำให้เวลาต่อมาสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวอันโด่งดังของจังหวัดกาญจนบุรี
You color my life, you break the line. I'm falling for you. You're stuck in my mind, just all the time. I'm falling for you.
ครับ
And tell, tell me your secrets. I will tell, tell you my secrets. We are different polos, but I like it, but I like it. Why, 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 baby? Do you look so pretty and you smile, my, my, baby? I'm almost breathing. Tell me why, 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 baby? Do you look so pretty and you smile, my, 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 my. Why, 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 baby? Do you look so pretty and you smile, my, my, baby? I'm almost breathing. Tell me why, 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 baby? Do you look so pretty and you smile?
My, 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 yeah. Stuck in my mind, just all the time. I'm falling for you. And tell, tell me your secrets. I will tell, tell you my secrets. We are different polos, but I like it, but I like it. Why, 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 baby, do you look so pretty and you smile, my, my, baby? I'm almost breathing, tell me why, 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 baby, do you look so pretty and you smile, my, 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 my.
นะคะ ก็จะเป็นความเชื่อของชาวต่างชาติค่ะ คนจีนคนเกาหลีนะคะ เขาก็จะมาตั้งกันค่ะ ถ้าตั้งสามก้อนนะคะ ก็จะอายุยืนยาวค่ะห้าก้อนสุขภาพแข็งแรงค่ะ
วัดสมเด็จนี้ไม่ได้ถูกน้ำท่วมแต่อย่างใด เพราะตั้งอยู่บนเนินสูง แต่ถูกทิ้งให้ร้างเมื่อครั้งย้ายอำเภอสังขละบุรี จากผลกระทบการสร้างเขื่อนเขาแหลม หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วัดสมเด็จนี้ถูกสร้างโดยท่านพระครูวิมลกาญจนคุณ เจ้าคณะตำบลหนองลู่ ในพระอุโบสถนั้นยังคงเหลือพระประธานปูนปั้นองค์จำลองของพระพุทธชินราช ซึ่งชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก คนชอบไปขอพรกัน บ้างก็ได้ บ้างก็ไม่ได้ พอการเวลาผ่านไปโบสถ์ที่มีความเก่ายิ่งดูขลัง และดูสวยงามยิ่งขึ้น
เป็นของไทยหรือไอ้มอญพี่เนี่ย
วัดนี้ที่เป็นวัดของคนเชื้อกะเหรี่ยงครับผม
อ๋อ
วัดแรกคือวัดมอญวัดที่สองที่ขึ้นไปบนเขาคือวัดไทย
อันนี้เป็นตัวโบสถ์ใช่ไหมครับ
ครับผมวัดนี้จะเหลือเฉพาะตัวโบสถ์อย่างเดียว
นี่ปลา
เหล็กลูก
เฮ้ยงู
ไหนงูอยู่ไหนลูก
เป็นเหล็กลูก
แม่น้ำสามสายก็คือจะจะมีที่เที่ยวทั้งหมดห้าที่อะพี่ ก็คือจะมีแม่น้ำบีคีก็คือประตูเมืองเก่า ส่วนหน้าผาญี่ปุ่นจะอยู่ด้านอยู่ด้านหลังเราอีกก็จะเป็นอีกสายหนึ่งของแม่น้ำ
งูน้ำเย็นมากเลย ได้กินปลาปักเป้าตาย
เราไปทั้งหมดก็คือแม่น้ำสามสายเราไปครบหมดนะครับตอนนี้คือเรา
อ๋อ มันมีแม่น้ำบีคลี่แล้วก็
เรามา แม่น้ำบีคีแม่น้ำซองเลียแม่น้ำลันตี
แม่น้ำลันตีประจบกันตรงที่โบสถ์นะใช่ไหมครับ
แม่น้ำสามสายใช่ครับจะไปไหลกันชนกันที่โบสถ์เสร็จปุ๊บจะไหลลงไปเขื่อนนะครับ
อ๋อ
เขื่อนจะอยู่ด้านล่างที่อำเภอทองผาภูมิครับ
อ๋อ
And tell, tell me your secrets. I will tell, tell you my Secrets. We are different polos, but I like it, but I like it. Why, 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 baby? Do you look so pretty in your smile, my, my, baby? I'm almost breathing. Tell me why, why, why?